สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องที่แบบว่าน่าคิดเหมือนกันนะคะ ว่าไอ้ความสุขที่เราวิ่งตามหากันเนี่ยบางทีมันก็เป็นเหมือนกับดักหรือเปล่าที่ทำให้เราทุกข์ซะเอง
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลย
เราจะลองมาดูกันค่ะว่ามุมมองของคนยุคใหม่ ๆ ที่เขาคุยกันในเว็บบอร์ดอย่าง Reddit เนี่ยกับคำสอนที่มีมานานในพุทธศาสนา มันมาเจอกันตรงไหน เรื่องความอยากความสุขความทุกข์เนี่ยค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าใน Reddit เนี่ยผมเห็นในหัวข้อ existentialism นะ มีคนตั้งคำถามขึ้นมาเลย ว่าการที่เราต้องวิ่งตามความสุขแบบไม่รู้จบเนี่ย เอ๊ะ มันคือความทุกข์อีกแบบหนึ่งหรือเปล่า
อืม
ซึ่งพอลองมาเทียบเคียงดูแล้วเนี่ย มันไปคล้ายกับสิ่งที่พุทธศาสนาพูดถึงเรื่องตัณหามากๆเลยนะครับ คือความอยากที่เป็นสาเหตุของทุกข์นั่นเอง
ค่ะ
เป้าหมายวันนี้ของเราเนี่ยก็คืออยากจะมาสกัดแก่นคิดเรื่องนี้กัน ให้เข้าใจง่าย ๆ หน่อยว่าไอ้ความอยากเนี่ยมันพาเราไปวนในลูปของทุกข์ได้อย่างไง แล้วพุทธศาสนาเขา มองทางออกไว้แบบไหนครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์เนอะให้คนที่กำลังศึกษาอยู่เอาไปคิดต่อหรือปรับใช้ได้อะ
ดีเลยค่ะ งั้นเราเริ่มจากใน Reddit ก่อนเลยเนาะเขาพูดถึงวงจรที่ว่าเนี่ยค่ะ พอเราอยากได้อะไรมากๆใช่ไหมคะ พอได้มาปุ๊บ สุขแป๊บเดียว
แป๊บเดียวจริง ๆ ครับ
แล้วเดี๋ยวก็มีความอยากใหม่เข้ามาอีก วนไปเรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้น เขาเปรียบเทียบกับมหาเศรษฐีก็ได้ ที่แบบไม่เคยพอจริง ๆ สักที
ใช่ใช่
ก็เลยมีคนมองว่า เอ๊ะ หรือว่าไอ้ความอยากนี่แหละ คือตัวปัญหาทำให้เราไม่เคยสงบจริง
ครับ แล้วก็มีมุมมองที่เสริมเข้ามาอีกนะที่เขาคุยกัน คือบางทีสภาวะปกติของคนเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นสุขหรือทุกข์ซะทีเดียวก็ได้
อ๋อเหรอคะ
ครับ แต่อาจจะเป็นแค่ความรู้สึกแบบว่า เฉยๆ ปกติ โอเค อะไรแบบนั้นมากกว่า ส่วนสุขกับทุกข์เนี่ยมันเหมือนคลื่นที่วิ่งขึ้นลงจากเส้นปกตินั้น
อือฮึ
ความอยากมันดึงเราให้วิ่งตามยอดคลื่นความสุขไงครับ แต่สุดท้ายมันก็ต้องตกลงมาเจอ ความทุกข์อยู่ดี
แถมยังมีเรื่องของจินตนาการเข้ามาอีกนะคะ คือคนเรามักจะทุกข์เพราะไปคิดเปรียบเทียบ กับความสุขอื่นที่แบบน่าจะดีกว่านี้ หรือว่ากลัว กลัวว่าความสุขที่มีอยู่เนี่ยมันจะหายไป
ครับ กลัวการสูญเสีย
ใช่ค่ะ ก็เลยกังวลจนไม่มีความสุขณปัจจุบันไปซะงั้น แต่ก็มีคนแย้งขึ้นมาเหมือนกันนะว่าปัญหาจริง ๆ อาจจะไม่ใช่ความอยากแบบเพียวๆ
อืม
แต่อาจจะเป็นความอยากที่ไม่ถูกควบคุมดูแลค่ะ หรือที่เขาใช้คำว่า undisciplined desire
โอ้โห ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันเชื่อมโยงโดยตรงเลยกับแก่นของพุทธศาสนา คืออริยสัจข้อที่2สมุทัย
สมุทัยใช่ค่ะ
ครับ ที่บอกว่าสาเหตุแห่งทุกข์คือตัณหา หรือความทะยานอยากนี่แหละ แต่พุทธศาสนาเองก็ไม่ได้มองว่าเราต้องกำจัดความอยากทิ้งแต่ทั้งหมดแบบหักดิบเสมอไปนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่จะเน้นที่การรู้เท่าทันมัน แล้วก็จัดการกับมันมากกว่า
แล้วไอ้ความอยากที่ไม่ถูกดูแลเนี้ยค่ะ มันรุนแรงขึ้นเพราะอะไรคะในทางพุทธศาสนามีอธิบายไว้ไหมคะ
มีครับ อธิบายไว้ชัดเจนเลยว่ามันมาจากอุปาทาน
อุปาทาน
ครับ คือความยึดมั่นถือมั่น พอเราอยากแล้วเราไปยึดติดกับสิ่งนั้น หรืออาจจะยึดติดกับความคิด ความเชื่อ หรือแม้แต่ยึดติดในความเป็นตัวตนของเราเองเนี่ย
อืม
มันก็เหมือนกับเราเอาน้ำมันไปราดบนกองไฟเลยครับทำให้ความอยากนั้นมันเผาไหม้รุนแรงขึ้น กลายเป็นความทุกข์ที่มันแบบสลัดไม่หลุด ที่เรารู้สึกติดกับวงจรที่คุยกันใน Reddit นั่นแหละครับ มันเกิดจากความยึดมั่นนี่เอง
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนความอยากเป็นเชื้อไฟ แต่ตัวยึดติดอุปาทานเนี่ย คือลมที่โหมให้ไฟมันแรงขึ้น แล้วทางออกล่ะคะ ตามหลักพุทธศาสนา คืออะไรทำยังไงให้ดับไฟนี้ได้คะ
ทางออกก็คืออริยสัจข้อที่ 3 ครับ นิโรธ
นิโรธ
ครับ หมายถึงความดับทุกข์ ซึ่งมันก็เกิดจากการดับตัณหา และอุปาทานให้สิ้นไปนั่นเอง สภาวะที่ดับทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิงนี้แหละครับ ที่เรียกว่านิพพาน ซึ่งถือเป็นเป้าหมายสูงสุดในพุทธศาสนา
นิพพาน
ครับ เปรียบเหมือนไฟที่มันดับสนิทไปแล้ว เพราะว่าเชื้อเพลิงมันหมด ไม่มีความร้อนรุ่มเหลืออยู่อีกต่อไป
นิพพานนี่คือสภาวะแบบไหน พอจะอธิบายให้เห็นภาพง่าย ๆ ได้ไหมคะ
จริง ๆ แล้วพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้พรรณนาแบบละเอียดนะครับ ว่าสภาวะนั้นเป็นอย่างไรจริง ๆ แต่ท่านจะใช้การเปรียบเทียบมากกว่า
ค่ะ
เหมือนไฟที่ดับไปแล้ว เราก็ไม่รู้หรอกว่าไฟนั้นมันไปไหนต่อ แต่ที่แน่ ๆ ก็คือมันดับแล้ว มันไม่ลุกลามสร้างความเดือดร้อนอีกต่อไป
อืม
สิ่งสำคัญคือ นิพพานเนี่ยเป็นสภาวะที่สิ้นสุดความยึดมั่นถือมั่นโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ ท่านถึงสอนว่านิพพานเองก็เป็นอนัตตาด้วย
อ๋อ อนัตตา
ครับ คือไม่ใช่ตัวตนอะไรให้เราไปยึดเกาะได้อีกเหมือนกัน การเข้าใจตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันชี้ว่าทางออกจากทุกข์เนี่ยไม่ใช่การไปหาตัวตนที่ดีกว่าเดิมหรืออะไรแบบนั้น
ค่ะ
แต่คือการปล่อยวางความยึดถือในความเป็นตัวตนทั้งหมดเลย
โห ฟังดูแล้วก็น่าทึ่งนะคะ ที่คนยุคใหม่ใน Reddit เขาคิดเรื่องความสุขความทุกข์จากประสบการณ์ตรงของเขาเอง แล้วมันไปสอดคล้องกับหลักการที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ตั้ง 2,000 กว่าปีก่อน แสดงว่าปัญหานี้มันเป็นสากลจริง ๆ เนาะ
ใช่เลยครับ มันเป็นเรื่องสากลมาก ๆ และการที่เรามาทำความเข้าใจเรื่องตัณหา อุปาทาน หรืออนัตตาเนี่ย มันไม่ใช่แค่การเรียนรู้ศัพท์แสงทางศาสนาเฉย ๆ นะครับ
ค่ะ
แต่มันเหมือนเราได้เครื่องมือมาสำรวจใจตัวเอง ว่าไอ้ความทุกข์ที่เราจะเจอกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันมีรากมาจากความอยากความยึดติดของเราตรงไหนบ้าง การเข้าใจกลไกพวกนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการหาทางปฏิบัติ เพื่อจะคลายความทุกข์จากความปรารถนาที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลยก็ได้
สรุปก็คือความอยากเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ถ้าเราไม่รู้เท่าทันมัน ปล่อยให้ความยึดติดเข้ามาปั่นป่วน มันก็จะกลายเป็นทุกข์
ครับผม
พุทธศาสนาก็เลยเสนอทางออกด้วยการทำความเข้าใจกลไกนี้ แล้วก็มุ่งไปสู่การดับความยึดติดนั้น คือนิโรธ ซึ่งจะนำไปสู่สภาวะที่สงบเย็นคือนิพพาน โดยมีหลักคิดเรื่องความเป็นอนัตตาหรือความไม่ใช่ตัวตนเป็นพื้นฐานสำคัญ
ใช่เลยครับ และจากประเด็นความปรารถนาที่ไม่ถูกกำกับดูแลที่มาจาก Reddit เมื่อกี้เนี้ย อาจจะมีคำถามทิ้งท้ายให้เราไปลองขบคิดกันต่อได้นะครับว่า
ค่ะ
ถ้าความอยากมันไม่ใช่ศัตรูที่เราต้องกำจัดทิ้งไปซะทีเดียว แต่เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมันอย่างชาญฉลาด หรืออย่างที่เรียกว่ามีวินัยเนี่ย
อืม น่าสนใจค่ะ
ครับ การฝึกฝนความสัมพันธ์กับความอยากของเราในชีวิตจริง ให้มันพอดีพอดีนะครับ ไม่มากไปไม่น้อยไปมันจะมีหน้าตาเป็นยังไงได้บ้าง นอกเหนือจากการที่เราเข้าใจด้วยสมองหรือในระดับความคิดอย่างเดียว
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ
ครับ อันนี้คงเป็นโจทย์ที่แต่ละคนต้องนำไปสำรวจแล้วก็ค้นหาคำตอบในการปฏิบัติของตัวเองต่อไปนะครับ